รายการมุมข่าวบันเทิงอีสาน
ที่จังหวัดมหาสารคาม บรรยากาศคึกคักสุดประทับใจ เมื่อหมอลำคณะเพชรลำเพลิน จัดงานปฐมนิเทศเข้าสู่ปีที่ 5 อย่างยิ่งใหญ่ ณ บ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา งานในครั้งนี้มีแฟนหมอลำและพี่น้องประชาชนจากหลายพื้นที่มาร่วมให้กำลังใจอย่างล้นหลาม แสดงถึงความผูกพันและความศรัทธาที่มีต่อศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานอย่างเหนียวแน่น ภายในงานนอกจากจะได้พบกับหมอลำดาวรุ่ง และศิลปินประจำคณะเพชรลำเพลินแล้ว ยังมีการแสดงศิลปินใหม่ ครบครัน เพื่อเปิดม่านฤดูกาลใหม่ ให้แฟนหมอลำได้สัมผัสก่อนใคร บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น สนุกสนาน และเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม ถือเป็นอีกหนึ่งหลักไม้สำคัญของคณะเพชรลำเพลิน ที่เดินหน้าสืบสานหมอลำอีสานสู่ปีที่ 5 อย่างสง่างาม ประชาชนที่มาร่วมงานตอนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า คุ้มค่า คุ้มเวลาที่ได้มาชม และพร้อมจะติดตามผลงานของเพชรลำเพลินต่อไป นี่คือความสำเร็จอีกก้าวของหมอลำเพชรลำเพลิน ที่ยังคงยืนยันความตั้งใจในการอนุรักษ์ และพัฒนาศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้คงอยู่คู่ชาวอีสานสืบไป
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ มอบรักใจเจ้าเด็ก ฝากไปดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม สีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นวัยรุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจ เบาๆเมื่อยามคุณเศร้าคงผ่อนคลาย วันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึงน้องเจอแล้วจึงไม่มาสาว จึงบนทางเขานั้นคือบ้านเธอเอาหัวบนปากที่ แม้จำได้ว่าลืมแล้วบอกตาที่ลืมบอก หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงเอาไว้มาเลยพา จิตของพี่สบายจิตของพี่สบาย ใจกันน้อยยอมสองใจสิลง ใจยังปรารถนา ใจยังปรารถนา จะน้องเธอ ชีวิตหอคอยต่อไป แม้มันจะไม่หมดสิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าคงตาย ในของฉันเจ้า จงคืนมา ขึ้นมาบ้านเฮือนสักคนเก่าก็มีเจ้าคือเจ้าเดี๋ยวรอให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนังให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนังขันเจ้ามันไม่ใจส่งคืนเด้อดอง ให้ส่งคืนเด้อนางน้อย
อาจารย์ไม่กี้ท่านนอกไส้มาหนึ่งต้นละกันครับ สำหรับท่านไหนนะครับอยากจะให้รางวัลกับน้องๆนะครับสามารถให้ได้เลยตอนนี้เราใส่ชนเบิง คอมเมนต์อยู่เนาะน้องนิว น้องนิววีรพงษ์เพชรลำเพลิน สวัสดีครับ ขอบคุณฝากไปพอ ฟังหมอลำมารับไปน้ำละกันครับ
เกิดเป็นพอสอ เธอทิ้งไม่รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลา ปล่อยไอ้ตกลงคืนไปไม่กลับมาหรือไปกินตาน้องอื่นละเมออยู่ทุกคืนปล่อยนายานกันใจ ตายบัวนางดอกบัวควายหายคนลอกบอกไว้ให้มาทางหมอหนึ่ง ยังท้องก็เป็นที่พึ่ง เป็นใส่หมอนเรือรอปาฏิหาริย์ สาวไอ้บ้านและพลนานไปพอตาไทยยังไม่เห็นหน้ามาไอ้ผู้ไว้ใจมีจอยมันเปลี่ยนลงโกงเขาสังคมเป็นหลงจงใจได้อยู่ใส่นอนเจ้าไอ้คนเราได้นอนเมื่อไกลหน้าคนบ่เคยสบตายังหาใจอยู่นั่งสังโฆจะเงียบเรื่องเขาใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ใดนอคนรักเราสืบถามดูข่าวคราวคนไม่ไงก็ไรมีแววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพอได้เอินแล้วสุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่ไม่ได้กลับคืนมา กับตาเราแทบมีปาฏิหาริย์ที่ส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่ามีชายคนหนึ่งยังรักใครรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาหา แฟนเพราะมา แทนรอ คงหน้าใส่หม้อหนึ่งไอเอิ้นถึงเจ้าอ่อนอ่อนนกกาเริ่มคงนอนกับรักนอนตอนยามเย็นอยู่ใส่หลับแฟนอายขึ้นนอนหลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายหลายน้องแพงขึ้นหอดเจ้าหลายหลายหักแลกหลายหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้องคำแพงอายคนเรา ยังเฝ้ารอ วันเดือนเดือนพอสอใดวันเดือนเดือนพอสอใดแต่ทางหัวใจอายบ่เลื่อนตำแหน่งความหักความแพงยังมีให้เราคือเขาบ่เปลี่ยนไปอายเอิ้นใส่หาบ่หนึ่งเศร้าคำเดิมก็คำแม่จะได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อาย
อาจารย์เมื่อกี้เสียงเพื่อนขึ้นฟังลำต่อละกันครับแม่แดงแล้วบอกว่าคารถเอาน้ำแอนตำเด้อแสกเด้อ
บอกผู้ใดก่อน
บอกน้องแสกว่าคารถเอาน้ำแอนกับตำเด้อ อาสานต่อกับน้องนิกภูริตาและกันนะเสียงแพนขึ้นฟังลำขอเสียงพ่อมามวลที่รับชมทางออนไลน์ได้แล้ว คุณหมอเข้ามาแล้วคุณหมอปีนี้อุ่นใจหลายเลยอุ่นใจน้ำเจ้า คุณหมอเดินทางไปน้ำไหน
หมอฟังมันเป็นหมอเบาหวาน
โอเค เสียงแป้นขึ้นฟังลำ
ดวงที่กำนังเมื่อฟังแล้วไว้กับแก้วกันกำไปไว้สันตาไปทำไว้หัวใจเป็นพันไทยเอาพันไทยพันไทยไอ้ยังพันมามาขอลำกันไว้กับไอ้เป็นหัวแก้วเลี้ยวได้ค่อยๆเจ้าเดินสวยฉันเดินสวยฉันเดินมาดีที่สาวทางชายทำลายทั้งเรา ทั้งนอกมันมาหลุดตรงกันเลยขับรถไปคบคนไม่ใช่ของที่ไม่เคยผิดใจกัน แค่นี้อยู่นะในทางสตา อะไรให้เจ็บเป็นอย่างเพื่อเป็นน้องเมียและตั้งการได้ถ้ามันบอกให้คอยเห็นน้องเห็นมีพี่ก็ยังรับได้ ตั้งแต่จิตตัดคนมาตั้งแต่จิตตัดย้อนให้ไกล ไปน้ำผู้ใดหกให้จนสร้างทั้งวันทั้งคืน